สวัสดีครับผม มาพ้อกับบ่าวญ้อคือเก่าพี่น้อง วันนี้ก็จะมาเปิดมองนะครับ มองส่งมาแต่เมื่อวานเนี่ยครับ ฮอดวานนี้ เปิดเบิ่งดู เป็นจั่งใดเนาะ แล้วครับ มาเบิ่งดู มันเป็นสิเลย เปิดเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ โอ้โห มอง เป็นไง โอ้ มอง 16/30 อันนี้ครับ ทับ 30 20 ตา 16/30 20 ตา แล้วก็ 14/25 25 ตา เดี๋ยวเบิ่งบิลก่อนพี่น้อง หน้านี้ก็เริ่มเฮ็ดไว้แล้วครับนี่ ครับ บิลมาเรียบร้อยแล้ว ครบ ครบเซตเลยเรียบร้อยครับ ฤดูกาลกำลังจะมาถึงนี่มาแล้วนะครับ แถวนี้ สองสามบ้านแถวนี้มาเอาอยู่นี่นะครับ ของแท้โดยตรงนะครับ เรือใบ ตราเรือใบนี่ยอดฮิตเลยครับ จากขอนแก่นเลยครับพี่น้อง 14 เซนทับ 25 ลึก 25 ตานี่ อันนี้ก็ 16/30 20 ตา แล้วก็มีมอง 8 เซนเด้อพี่น้องเด้อ มี 8 เซนทับ 20 30 ตาครับ ลึก 30 ตา แล้วก็ 12 เซน 25/25 ลึก 25 ตา แต่ว่าได้สั่งมองน้อยมาอีกอยู่พี่น้อง มอง 3 เซนครึ่ง 4 เซนครึ่ง 5 เซน 6 เซนยังไม่มี สั่งมื้อเดียวก็ได้เลยครับพี่น้อง สั่งมื้อนี้ตอนเที่ยงกับตอนเที่ยงมื้อใหม่ก็ฮอด นี่ครับ บ่วงมองก็มีครบนะครับเด้อ ตั้งแต่ 8 เซนขึ้นไป มีบ่วงมอง 8 เซน 10 เซน 12 เซน 14 เซน 16 เซน 18 เซน ครบ มักใส่บ่วงก็มีครับ มักใส่ตะกั่วก็มีตะกั่ว เบอร์ 6 เบอร์ 7 ครับ เบอร์ 6 เบอร์ 7 ตะกั่ว เชือกก็มี เชือกมีทุกไซส์นะครับ แต่นับแต่เบอร์ 15 ขึ้นไปเชือกก็ได้ 15 ฮอดเบอร์ 60 70 พุ้นแหละครับ แบบเอาเป็นมัดก็ได้ เป็นเชือกเป็นหลอดก็มีครับนี่ ตาเรือใบหมดนะครับแถวนี้ อันนี้ก็เป็นป้อมยาง ป้อมมองเนาะ ป้อมดำอยู่หัวมอง นี่ครับ ทางด้านล่างพี่ก็มีอีกเด้ เชือกบ่ก็ได้ อันบ่วงมองอันนี้ ด้านล่างก็มีครับนี่ สต็อกไว้หลายอยู่ครับ ยางดำก็เต็ม มีครบเซตครับ แถวนี้ก็มีปุ๋ย มีน้ำกรดน้ำเตย ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศในร้านก็ได้ เอา ผู้สนใจก็มาเบิ่งได้ครับ อยู่ร้านนี้นะครับ ร้านเถ้าแก่น้อยเขานี่แหละ บ้านท่าดอกแก้วนี่ครับ ท่าจำปา นครพนมเนี่ยครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ มีของใหม่มายังอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตลอดนะครับ สวัสดีครับ